สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปบันทึกการทำอาหารและข้าวกล่องของแม่เอในช่องแม่เอโอซาก้า วันนี้เรามาทำข้าวปั้นกระต่ายน้อยกันค่ะ เมื่อวานพี่เอน่ามีกิจกรรมขุดมันที่โรงเรียนก็เลยเอามันเทศมาฝากแม่ค่ะ แม่ก็จะเอามันเทศใส่เบนโตให้น้องมานะไปโรงเรียนด้วยนะคะ เรามาทำดอกไม้กันค่ะ ทำดอกไม้จากแครอทและก็มันเทศค่ะ เริ่มจากการใช้บล็อกกดลงไปเลยค่ะ ค่อยๆตัดกลีบดอกไม้นะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ ดอกไม้จากแครอทเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมาเราก็มาลองใช้มันเทศทำดูค่ะ แม่เอสมีบล็อกหลายแบบนะคะ นี่ก็ทำเป็นหมีน้อยค่ะ และทำเป็นดอกไม้ด้วยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่อยๆตัดทีละกลีบค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ตัดแครอทเป็นรูปวงกลมค่ะ วันนี้แม่เอจะเอาไปทำตากระต่ายน้อยค่ะ เอาไปต้มในน้ำร้อนค่ะ ใส่หม้ออย่างนี้ไปเลย ต้มพร้อมกันเลยนะคะ ต่อมาก็ทอดไข่ค่ะ วันนี้แม่เอจะใช้เนยนะคะ ในการทอดไข่ค่ะ จะทอดไข่บางๆนะคะ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ต่อมางานไส้กรอกค่ะ ผ่าครึ่งแล้วก็ตัดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแม่เอก็จะเอาไปต้มในกระทะเช่นเคยค่ะ เรามาเริ่มปั้นข้าวกันค่ะ วันนี้แม่เอก็จะทำไส้ไก่ย่างค่ะ เนื่องจากแม่เอหมักปีกไก่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ตอนเช้าก็จะมาย่างก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะแบ่งให้น้องมานะไปโรงเรียนนะคะ แต่ถ้าจะใส่ปีกไก่ไปแบบนั้นเลย ลูกก็จะหยิบจับยากค่ะ ก็เลยเอามาทำเป็นไส้โอนิกิริดีกว่าเนาะ อำนวยความสะดวกลูกนะคะ ก็ฉีกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกแม่เอก็ค่อนข้างจะคุ้นชินกับอาหารไทยนะคะ เพราะว่าแม่เอก็ทำให้ทานบ่อยเช่นกันค่ะ ปั้นข้าวโดยใช้ตัวช่วยก็คือแล็บนั่นเองค่ะ ค่อยๆปั้นนะคะ ไม่บีบแรงค่ะ จากนั้นเราก็เอาเกลือมาทามือนะคะ เกลือสมุทรค่ะ มาทามือเพื่อถนอมอาหารค่ะ เรามาปั้นหูกระต่ายกันค่ะ ต่อมาใช้แฮมหนึ่งแผ่นนะคะ แม่เอก็จะมาตัดทำหูกระต่ายค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ เอาแผ่นแฮมมาประกบ ทับซ้อนนะคะ แล้วก็ตัดเราจะได้หูเท่ากันค่ะ ต่อมาก็ทำปากกระต่ายค่ะ แม่เอก็ลองตัดลองวางดูนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ทีหลังนะคะ ติดตาค่ะ ใช้แครอททำตากระต่ายน้อยนะคะ ทานแครอทมากจนตาเป็นสีแครอทเลยค่ะ ต่อมาเราก็ใช้ปูอัดค่ะ เมย์จะใช้ปูอัดมาตัดทำแก้มกระต่ายค่ะ ใช้ปูอัดนะคะ เป็นสองแผ่นประกบแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดพร้อมกันค่ะ เราจะได้แก้มสองข้างที่เท่ากันนะคะ ติดเลยค่ะ เรามาเช็คความเรียบร้อยแม่เอว่ากระต่ายปากโตไปนิดนึงค่ะ เราก็สามารถตัดให้เล็กลงได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข้าวปั้นกระต่ายน้อยต่อมานะคะ เรามาตัดไข่กันค่ะ แม่เอจะตัดไข่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเอาไส้กรอกค่ะที่ไปต้มไว้นะคะ มาม้วนค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้บานแบบนี้นะคะ ตามด้วยมันเทศที่เราเอาไปต้มค่ะ ผลไม้วันนี้ก็ส้มเช่นเคยนะคะ ยังเป็นผลไม้ประจำฤดูหนาวที่อร่อยที่สุดในตอนนี้ค่ะ ค่อยๆจัดวางนะคะ เอาดอกไม้เอาหมีน้อยนะคะ มาใส่ในกล่องค่ะ พยายามหาที่ว่างยัดๆลงไปค่ะ ต่อมาก็ถั่วแล้วนะคะ แม่เอก็เสียบไม้ วันนี้ใช้ไม้จิ้มช็อกโกพังแมนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวกล่องกระต่ายน้อยเป็นยังไงกันบ้างคะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย แม่เอขอเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่นะคะ ที่กำลังฝึกทำอาหารและข้าวกล่องให้ลูกนะคะ อย่าเพิ่งท้อใจค่ะ เพราะว่าแม่เอทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปส่งลูกก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอจนจบนะคะ ยังไงแม่เอก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เอในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับแม่เอค่ะ ในช่อง MaeAeey Osaka วันนี้สวัสดีค่ะ